OIT 11 คู่มือหรือแนวทางการให้บริการสำหรับผู้รับบริการหรือผู้มาติดต่อ ซึ่งเมื่อปีที่แล้วอยู่ที่ O15 ปีนี้นะคะเราได้ย้ายมาอยู่ที่ O11 ซึ่งองค์ประกอบด้านข้อมูลในปีนี้ โรงเรียนต้องแสดงคู่มือการให้บริการ หรือแนวทางการปฏิบัติที่ผู้รับบริการหรือผู้มาติดต่อกับหน่วยงาน ใช้เป็นข้อมูลในการขอรับบริการหรือติดต่อกับหน่วยงาน ซึ่งมีรายละเอียดของแต่ละงาน อย่างน้อยประกอบด้วย 1. ชื่องาน 2. วิธีการขั้นตอนการให้บริการ 3. ระยะเวลาแต่ละขั้นตอน 4. ช่องทางการให้บริการ เช่น สถานที่ ส่วนงานที่รับผิดชอบ e-service One Stop Service 5. ค่าธรรมเนียมในกรณีที่มีการเรียกเก็บ และ 6. กฎหมายที่เกี่ยวข้อง ระดับคะแนนที่ท่านจะได้รับ ท่านจะได้รับ 100 คะแนนเมื่อเปิดเผยข้อมูลครบถ้วนตามองค์ประกอบที่กำหนด และเป็นไปตามหลักเกณฑ์ที่กำหนด และเปิดเผยอย่างน้อย 3 งาน ท่านจะได้รับ 50 คะแนน เมื่อเปิดเผยข้อมูลครบถ้วนตามองค์ประกอบที่กำหนด และเป็นไปตามหลักเกณฑ์ที่กำหนด และเปิดเผยอย่างน้อย 1 งาน และท่านจะไม่ได้รับคะแนนหรือได้รับคะแนนในระดับ 0 เมื่อท่านเปิดเผยข้อมูลไม่ครบตามองค์ประกอบที่กำหนด หรือไม่เป็นไปตามหลักเกณฑ์ที่กำหนดค่ะ ซึ่งตัวอย่างของ OIT 11 ทางสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงรายเขต 3 ได้มีตัวอย่างไว้ให้ท่านดาวน์โหลดไปใช้งานแล้วค่ะ